วันที่หนึ่งกันยายนนี้มีอะไรอสมต้องทราบนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้มีอะไร พี่น้องรู้หรือยังครับ หลายๆท่านก็บอกว่าอ๋อวันที่หนึ่งกันยายนนี้ จะโชคดีครับ เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ พี่น้องครับยังไม่ใช่ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องรอคอยมันเป็น วันแห่งความหวังครับพี่น้องครับ แต่ว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้ที่หมอชาติจะมาเล่าให้ฟังก็คือ คนละครึ่งเฟสห้าครับ พี่น้องอสสอสมท่านใดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าไว้ อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้ เริ่ม <coughs> ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้นะครับเริ่มใช้สิทธิ์นะครับท่านจะต้องใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันก็คือภายในสิบสี่กันยายนนะครับ ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่กันยายนท่านจะหมดสิทธิ์นะครับสิทธิ์ครั้งแรกนะครับ หมายถึงการเปิดสิทธิ์นะครับเพราะว่าจำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้น ยี่สิบหกล้านห้าแสนสิทธิ์หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ สำหรับการใช้จ่ายโครงการเริ่มหนึ่งกันยายนหกห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้า ในวงเงินแปดร้อยบาทนะครับ ซึ่งรัฐสนับสนุนแปดร้อยบาท เรา ช่วยแปดร้อยบาทรวมค่าใช้จ่าย หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเอาเงินเข้าไว้ในแอปเป๋าตังก่อนนะครับแล้วก็เอาไปใช้จ่ายคนละครึ่งนะครับ คนละครึ่งวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจากรัฐแล้วก็ของเราอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมเป็น สามร้อยบาทต่อวันนะครับสูงสุดนะครับในวันนั้นแต่ถ้าเราใช้ไม่ถึงก็ สะสมไปในวันถัดไปแต่อย่าลืมนะครับใช้ภายในสามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้านี้นะครับ แล้วก็หนึ่งกันยายนนี้มีอะไรเรื่องที่สองนะครับ ก็คือ เรื่อง โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันไหนครับ เวลาลงทะเบียนก็คือวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ถึงสิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่วันที่หนึ่งนี้มีอะไรแต่ว่ามันเรื่องต่อเนื่องนะครับก็คือวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องอสสอสมท่านใด เคยใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะหมดสิทธิ์ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนเลยนะครับลงทะเบียนใหม่ทุกคนเลย ซึ่ง รุ่นต่อไปนี้นะครับ สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับซึ่งเปิดรับลงทะเบียนทางเว็บไซต์และหน่วยรับลงทะเบียน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์และก็เป็นกระดาษ ในวันที่ ห้า กันยายนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นะครับ แล้วก็เริ่มมีการตรวจสอบและก็ประกาศการลงทะเบียนในเดือนกันยายนนะครับแล้วก็มกราคม หกหก นะครับก็จะประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติ นะครับจากนั้นก็ต้องยืนยันตัวตนแล้วก็ สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนได้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่หมอชาติมากระซิบซ้ำย้ำเตือนให้ พี่น้องอสสอสมนะครับได้รับทราบกันทั่วกันนะครับที่ลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกหกนะครับ บัตรสวัสดิการต้องลงทะเบียนทุกคนนะครับ จึงแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับเป็นการกระซิบซ้ำย้ำเตือนแล้วก็บอกบอกต่อๆกันไปนะครับ เพราะว่าพี่น้องอสสอสมบางคนบางท่านก็จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับท่านใดไม่ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ได้สมัครคนละครึ่งไม่ได้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะอาจจะติดเงื่อนไขบางประการนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้หรือว่าประสงค์ด้วยตนเองว่าไม่อยากลงทะเบียนนะครับก็เป็น ความสมัครใจเฉพาะตนนะครับถ้าท่าน จะสมัครท่านก็ต้องรีบเตรียมเอกสารหลักฐานเอาไว้ให้พร้อมเลยนะครับนะครับติดต่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อธกส ธนาคารที่เป็นหน่วยรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็ ดูด้วยนะครับดูด้วยว่าเราเข้าคุณสมบัติด้วยหรือไม่นะครับก็ฝากบอกต่อไปด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอชาติ ได้ทำคลิปมาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ